ฮะ ยังไงทดสอบรถใหม่ ฮะแห้งวะ แรงไหม แน่ จะเด็ดกินเหรอ
<laughs>
โน่กินโลดกินเหมือนเป็ดวะจะโน่
เป็ดกินจนมันบ่ใหญ่เนาะ
มันเหี่ยวหมดแล้วทีนี้
โดยดอกมันจะบ่ใหญ่
ที่ครอบไว้เนี่ยมันเริ่มใหญ่แล้ว
เออใหญ่บ่ลุงตอนนะ
มันก็เริ่ม มาขึ้นมา
สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สบายดี
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
แต่นะลูกแขนสิหักละ
พ้อกันในวันที่6เดือน5 2025เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ นี่กันมาแล้วมาโกรธโล
มาสับยามกับเดียวกัน
ไปซับดู ไปเอาเชียร์มาซับ
เอาเกาะถึงอยู่นี่นะ
อย่าเด็ดอย่าเด็ดพอสิไว้กินบัดพอไทยหุดหน้า อย่าหมุนอย่าหมุนพอสิไว้กินไทยหุดหน้ายังวะ คือว่าไทยหุดหน้าแล้วกินส้มก็จะเป็นว่าแซ่บ
จะไม่เหลือแซ่บก่อนที่มันจะหมด
โดย อย่าแต่มันบ่เหลือคือว่า
โน่ลักกินหมดแล้วมาเถอะ
อย่าเปิดจ้ำเด้ออีเดีย อย่าเปิดจ้ำเปิด
น้ำมืดบ่น้ำบาดาลเฮา
อย่าไปเฮ็ด
โซลาร์เซลล์
ใส่น้ำแห้ง เพราะสเมิร์ตมันแรงกว่ามันดูดกว่านะ
โดย
ครับสเมิร์ตมันดูดแรงกว่ามันสเมิร์ตยังไหลนิดเดียวเองว่ะ
เย็นก่อน
หดต้นไม้ก่อน
โอ้ย หดถึงหลายมันสิตาย ตาย ตายมันว่าเป็ด
เย็นหรือยัง ไม่เย็นไฟมันเน่านะ5 โมงแล้ว4 โมงก็เย็นแล้วตโน่
<laughs> มันจะค่ำแล้ว
ค่ำแล้วไม่เย็นได้ไง
เฮ็ดหยังอันนี้ หึ
แม่อย่าไปดีเขา ไปไหนลูก
ยังติดคาน
มีอะไรข้างในน่ะเรื่องนะ
หยังลูก
เห็ด
เห็ด
เห็ดไผ่
โอ้ฮอตเห็ดปู้
เห็ดไผ่ ฮะ
เห็ดไผลูก
เห็ดโน่
เห็ดไอ้โน่
เห็ดโน่แน่นอนนะ
ไอ้โน่หดให้เนาะ ไผหดเห็ดนะ ใช่ลูก
ไหน ตรงนั้นก็มีไปดูสิเอาพ่อไปดูสิบอกตรงนั้นก็มี
เอาออกแล้วลูกเอาออกแล้ว เอาออกแล้ว
ลุงออกแล้ว
ใช่ เอาออกแล้ว
ครับ
โดย
อย่าเลี้ยงไปนะทั้งนั้นนะเลี้ยงกูเลยห้ามกู
<laughs> สองคนจะตีกันแล้วครับ
เรียก
คนสวนสอง
ออกมาออกมาตัวจะไปเป็นกรรมการได้
คนสวนสองคนจะตีกันแล้วครับ
เพื่อปะกินน้ำปะ น้ำขี้เป็ดแล้ว
ก่อนออกไปเด้อ
มาน้องลง
อย่าไปจะน้อยหลุดมือลงฮะ
มันสำคัญกับมึงเหรอเนี่ยเอ้ย
น้องกรณ์ถ้าไปโดนน้ำคาดเอ็นเหม็นอึ้งเลย
บอกไอ้เหี้ยอย่าว่า บอกไอ้เหี้ยอย่าว่า น้ำออกเงิน ต้องสิเกลือลงไป ดูสิ มันมาจุกก่อน
สิกินข้าวแม่ กินข้าวเอาออกจับออก
บ่จ๋า
จับออกแล้ว จับออกเอง เอาออกลูกเอาออก
กินเลย
หินเข่าบ่ ใส่บัดนี้ใส่เกิบนะ ปะเจียวใส่ยังอีก เก็บออกเก็บเข่าอยู่ เก็บออกเลยใส่เกิบ
เอาแม่ เอาแม่
โดย
เอาแม่ เอาบ่ดินดาว
เขาออกดิล่ะ
บ่ดอด
เดี๋ยวตัวออกเลยนะก็ใส่เกิบบัดนี้ ให้แม่ใส่ให้เกิบนะ ไว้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 
ดินดาว
มาห้ามเอาออกเลยเด้ ให้แม่ใส่เกิบให้บัดนี้ เร็ว บอกแม่
บ่ น้ำใส่เลย
ใส่ห้ามใส่เป็นก็ใส่โลดซะ ใส่ เออ ใส่ดึงออกดึงออก
ว่า
นี่ใช่ว่าห้ามใส่เป็น
ไปไหนลูกไปไหน
ลงบ่
มามามันแดดมา
เห็นนะคะใบมีอ่อนไปถอด
บ้านนี้
ใบมีอ่อนคุณแป้ง
ทุกอย่างเลยนี่
หาอาหารเลย
อร่อยนะบอกให้
มันอิ่มแล้วลูกลุงเอาให้มันเลย
มาแล้วลูกมาแล้วเมื่อกี้น่ะ
ลุงให้แล้วลูกมันอิ่มแล้ว มันอิ่มแล้ว
ไม่เคยถึงวันนี้เลยมันจะมาฮื้อมาฮื้อเลย เอารถแล่น
พอพอพอมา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  ลุงเอาให้แล้วลูก
ก็โหดหลายๆนี่
นี่โตโน่เจ้าว่าจะเก็บผักบุ้งแมลงเนี่ย บอกแล้วมาเก็บเอานี่บอกเอารากมันเหรอ
มาเดินนะ พ่อ กินแล้ว
โดยมันกินแล้วลูกมันกินแล้ว โอ้ คันนั้นนี่แหละบ่ตก
ตก
โอ้ยแต่มื้อน่ะดังคลึงคลึงมื้อสิโตไปบุญบั้งไฟยังบ่ตก
เอาว่ามาทิน
เอา
กินเงิน500
เออ
ตกนั่นน่ะ มึงเลิก
<laughs>
ไปไหม ไปใช่
ชวนกัน ไป ชวนกันลงไปเล่นหมากกะล็อกอีกเลย งานแต่งนี่ลุง
อารมณ์ที่พันประชาพัน อยู่ไส ระดับใช่
เย็น
บ่ไปดอกบ่ฮู้
เฮือนสาวจอยเด้ใกล้เฮือนสาวจอยนะ
ลงมา ตอนเย็นขึ้นมา เฮาสิเล่น มื้ออื่นเฮาบ่ได้ไป ทำไม มื้ออื่นเฮาสิไปหา แม่ขะโล
ไปวันนี้แหละ
โอ้ ฝนสิมาเลยพี่น้อง ผู้ฟ้าฮ้องตึมๆ พอดีแล้วลุงเฮากะ ไปจับอึ่งไปจับกบแล้วก็ขึ้นไปเฮ็ดกินเลย โอ้ เหลื่อมมาบโลด อย่าเฮ็ดได้ อย่าเฮ็ดได้ อ้ายแพงโต บ่เชื่อไม้ค้อนตีอ้าย
ตกแล้ว มันครึ้มน่ะ
เออ ทางนั้นแหละ โอ้โห แต่ละบาดเป็นตาย่านขนาด
เสียรถมาที่นี่
หยังเอ้ย
เสียมา
เออ เฮาเป็นคนลาว เฮาบ่ย่านดอก 500 ก็ 500 เงินลาว
เปิดโป๊แทนเคยเห็นต้านนั่นแหละ สมองเปิด 6265 62 นั่นแหละ
โอ้ ฝนสิมาเลยพี่น้อง ฟ้าฮ้องตึมตึมตึมเลย
ตอนเย็นขึ้นมาเด้อ
ตกแล้วทางเขานี่เนาะ
ตอนเย็นประมาณ 1 ทุ่มขึ้นมา
ไม่ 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 ไม่เอาลงเลย เดี๋ยวลุงมาตีเด้
ไป ไป ย่างไปหาแม่ไป
เล็บมันน่ะ
หยุด ให้ดูตรงไปเอาแม่ใหม่นะ เอ๊ะ ยังไม่ลงกู
อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้อง ปะน้อง ปะน้อง ไปลูก ไป ไปหาแม่ ไป ไปหาแม่ ไป ย่างไปหาแม่เร็ว ไป ย่างไปหาแม่
เจ้าว่าตะเด้อ
เอามาแม่
ไปหมดแล้ว ได้ ทางนั้นก็
คิวเลยน่ะ เจ้าให้ได้ยังไง ยังแล้วยังแล้ว
เอามา มันก็เกลือ
โอ้ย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  เกือบล้ม
เอากูจะเอาก็มึง กูได้เอาก็มาเที่ยว
มาบอกว่าหนูว่าแบบตายแล้ว มึงต้องน้ำเขา
ลมมาเลยลมมาเลยไปเมื่อไป
ทำเหมือนหน้าตาเจ้าแท้ ได้เรื่อง
<laughs> เราก็เปียกยังซะ
สีใช่ซื่อ อ้าวมวยจัดการจุ๊บ
อืม
มวยปั๊มดูกันเลย
อืมอืม
เอาดิ้นบุญบุญไปบังคับ
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
ปากขาอีดิ
มาแล้ว
กัดขาตีลังกา บ่จักมวยเก่า กัดขา
ปู้บ่ไปเลยควายเนาะ คำก็ลงไปผูกเลยนี่ กินเต็มที่เลย ผูกไว้นี่เลยบ่ควายเนี่ย เอออย่ามันเหยียบท่อเนาะ มื้ออื่นยังเอาขึ้นมาปล่อยมันก็สิขึ้นมาอยู่ดอก มันได้กินแหละ มันเคยได้กิน
ทำอะไรนะรักจัง
ป้าป้าบ่มีพายุหน้าฮ้านเลยนี่
ไปที่เขา พ่อเอ้ย นี่ถึงแล้ว
น้องก็เห็นอ้ายเล่นก็อยากเล่นนำ มีแต่ผู้ดื้ออยู่นำกัน ใส่เอาโลดเอาโลดจับได้บ่ พ่อบ่สิจับให้หยังพ่อบ่ได้อยากเล่น
ตกแค่บางที
ตกแล้วทางมันดังนะแต่แถวนี้ย่านแต่มันบ่ตกนะ อะไรนี่โอ้ลมมาแฮงแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
ปากเวียน